เดี๋ยว ไม่โอ้เรียบร้อยเฮ้ยเดี๋ยวอาจจะ ไม่ โอ้ อย่าเพิ่งมานะโอ้โอ้ เพื่อน ลาก่อนนะ
ปึ๊บ ขึ้นด่ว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 นนั่นไง รอบที่เท่าไหร่วะ โอ้ยรอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับผม ARCSHENTTER นะครับผมวันนี้เราก็อยู่ในเกม Free Fire Max นะครับผมแต่ว่าคลิปหน้าอาจจะเป็น Free Fire ธรรมดานะครับผมเพราะว่าผมรู้สึกว่า Free Fire Max สำหรับเครื่องผมมันแบบว่าเวลามันเปิดไมค์เว้ยแล้วแบบเสียงมันหายหรือว่าเป็นเพราะหูฟังผมก็ไม่รู้แล้วมันก็กระตุกมากเลยเว้ยแต่ว่าผมก็ยังไม่ทันได้ลองของ Free Fire ธรรมดานะว่า Free Fire ธรรมดาเวลาเปิดไมค์แล้วมันจะกระตุกไหมนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมที่ผมจะกลับไปเล่น Free Fire เดิมนะ <laughs> โอเควันนี้เราก็จะมา เล่นเกมนะครับกับเด็กๆนะครับผมที่ผมสุ่มเจอเป็น FC ของผมเองนะครับ เขาเพิ่งเป็น FC ผมได้ไม่นานนี้เองนะครับผมเราก็จะไปเล่นกับเขานะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะไปเล่นกับเขาเนี่ยเราก็จะมาอัปเดตกิจกรรมกันก่อนนะครับกิจกรรมของวันนี้ของเราเลยนะครับที่ผมอัดก็จะเป็นแฟชั่นหมวกสุดน่ารักเลยนะครับหมวกแรกของเรามันจะเป็นหมวก เขาชื่อมันชื่ออะไรนะโลมาเป็นหมวกโลมาของตัวนี้เลยนะครับผมเนี่ยจะรูปร่างประมาณเนี้ย ดูน่ารักดีนะต่อไปก็จะเป็นของช้างช้างก็จะประมาณเนี้ยดูดิมาแต่หัวแต่ตัวไม่มานะครับ <laughs> โอเคต่อไปก็จะเป็นทางด้านของชุดใหม่นะครับผมเป็นชุดแฟชั่นที่เขาเพิ่มเข้ามาก็จะประมาณนี้นะครับให้เราสุ่มโทเค็นมาแลกหรือจะสุ่มได้นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นในเกมกันเลยดีกว่าเดี๋ยวเราจะเชิญน้องๆเข้ามานะครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมอีกทีนะครับว่า คลิปนี้มันจะฮาหรือมันจะมันขนาดไหนนะครับแต่ว่าผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่เวลาไม่ใช่เวลาหรอกเวลาที่ผมเข้าไปเล่นในเกมอะผมอัดเสียงนะเว้ยแล้วไมค์ผมมันช็อตพอมันช็อตปุ๊บมันก็เสียไปเลยอะก็ประมาณนั้นคือแบบมันไม่ได้ยินเสียงคนในเกมแต่ว่ามันได้ยินเสียงเกมอยู่นะแล้วก็ได้ยินเสียงผมบางช็อตอยู่นะครับผมแต่ผมจะพากย์บางช็อตที่ไม่มีเสียงผมนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลย มาครับท่านผู้ชม อันนี้ผมพากเอานะ <laughs> เพราะว่าไม่ได้ยินเสียงผมนะฉากนี้ผมพากเดี๋ยว ไม่โอ้เรียบร้อย โอ้โหเพิ่งลงมาก็ยิงโดนยิงซะแล้วเรียบร้อยล้มสองแล้วครับ ตอนนี้น้องกี้ผมมากับน้องสองคนนะ หนึ่งชื่อพาวสอง กี้นี่แหละผมถ้าผมจำไม่ผิดนะ สองคนนี้แหละคนนี้แหละ คนนี้อีกคนนึงแล้วก็อีกคนนึงก็เบอร์หนึ่งเบอร์สองอ่ะ นั่นแหละ ส่วนเบอร์สี่เขาสุ่มมานะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขา มาจากไหนแต่ว่าสุ่มมาเหมือนกัน โอเค ระวังไว้ให้ดีตอนนี้น้องเขาพูดอะไรสักอย่างนี่นะ <laughs> ผมก็จำไม่ได้เลยแต่ว่าจะอยู่แบบว่าใจเย็นอะไรประมาณเนี้ยแบบว่าขอตั้ง สมาธิก่อนตั้งหลักก่อนอะไรประมาณเนี้ยที่ผมจำไม่ผิดนะมันจะแบบประมาณคร่าวๆแบบเนี้ย นั่นแหละ ตั้งสติแบบว่าน้องเขาก็แบบลนๆนิดนึงอ่ะ ประมาณนั้น นะ เดี๋ยวมาดูหัวล้นของเราดีกว่าเบอร์4นะครับผมคือ ผมดูว่าเขาน่าจะแบบเติมเยอะมากเลย ถ้าไม่เชื่อนะดูหัวเขาดิ ปิ้งปิ้งปิ้งเห็นไหม <laughs> เอาเฮ้ย เกิดรอบที่2มารอบที่2ของเราเราลงคาตูกัน หวังว่าจะไม่มีใครแตกก่อนนะ เอา เรียบร้อยโอ้ว่าแต่ผมเกิดนะเพื่อนก็ล้มแล้วโอ้ตายแล้วสงสัยเขาพีชีพเพื่อปลุกชีพผมนะเนี่ยอะไรวะ มาเดี๋ยวผมต้องไปหาปืนเขาก่อน เมื่อกี้น้องพาวบอกว่ามีคนอยู่ประมาณที่หนึ่งอะ ที่เขตไม่ใช่เขตที่คาตูอะ มีอยู่ประมาณที่อะผมแต่ว่าผมไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะ แต่ว่าน้องเขาว่ามันอยู่แถวๆเนี้ย นะครับ เฮ้ยจะอาจจะ ไม่ โอ้ ว้าว เยี่ยมไปเลย โอ้ยจะบ้าตาย ลงมาได้ไม่ถึงนาทีเองอะท่านผู้ชม ล้มอีกแล้วโอ้ตาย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  เบอร์สี่ใครชุบแล้วเนี่ย โอ้ย จะบ้าตายอะไรไม่อีกแล้ว อะไรวะนั่นนะรถเหรอหรืออะไร โอ้ เกมที่ผมจะได้เล่นกับเขาเนี่ยอุ้ยโดนหักโดนก้างโอ้ไม่ เขาอยู่ไหนอะ ไม่เห็นอะ อ๋อนั่นไงนั่นไงนั่นไง วิ่งมาแล้วเหมือนจะดีดตัวด้วย มันดีดตัวมันดีดตัว สวย ไม่ดูเลย เอาเกิดอีกแล้ว รอบที่เราแหละว่าที่3ป่ะเนี่ย น่าจะที่3แล้วมั้งเนี่ย โอเคหวังว่าจะกำลังจะพูดว่าหวังว่าจะไม่มีใครแตกแค่แล้ว ไม่นะน้องกี้เราเรียบร้อยโอ้ ลงพื้นก่อนแต่เราไปหาปืนกันก่อนนะ ดูด้านล่างก็มีคนด้วยผมจะแตกอีกรอบที่4ไหมเนี่ย โอ้รอบที่3เนี่ยแตกรอบที่3เนี่ยโอ้ อะไรวะ เกมนี้ผมจะบอกเลยนะผมจะไม่สปอยนะว่าผมตายกี่รอบ <laughs> แต่ว่าผมแตกบ่อยแล้วผมบอกตรงๆแตกบ่อยมากเลย เดี๋ยวเราอ้อมดีกว่าเราไม่เข้าไปในเมืองเราอ้อมเพราะว่าในเมืองมันมีคนผมกลัวผมแตกอีกรอบนึง นะเดี๋ยวไป ขึ้นเขากันดีกว่าโอ้เอาเยอะเอาเยอะไม่ที่ไม่แตกรอบที่3โอ้เดี๋ยวนะ ขอพันยาแป๊บยาไม่มีต่างหากโอ้ตายแล้ววิ่งเลยครับจังหวะนี้เดี๋ยวนะเปลี่ยนปืนแป๊บ หลบซ้ายหลบขวา ปุ๊บปั๊บ มาอย่างนี้เสียหาปัดจระเข้นะ เอานั่นไงเจออีกแล้วโอ้ไปแล้วครับวิ่งแล้วครับจังหวะนี้ว่าไงครับไม่นะอย่าเพิ่งมานะโอ้โอ้ เพื่อน ลาก่อนนะ มันวิ่งมา มันวิ่งมา ทั่ว เฮ้ย เกิดมาทำไมวะเนี่ย กูเข้ามาเล่นทำไมอะ อะไรกันวะเนี่ย
แถวนี้มีรถไหมเนี่ย อุ้ย ตกใจหมดเลย เย็ดเย็ด เราจะดูทุกคนเลยนะ ว้า เอา โอ้ย ลงได้โดนทุกที่จริงๆ โดนฆ่าอีกรอบไหมเนี่ย อุ้ย เอาแล้ว ออกไปไม่ได้ด้วย นะ ไม่เอานะ ขึ้นด่ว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 นนั่นไง รอบที่เท่าไหร่แล้ววะ โอ้ยรอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ผมเกิดรอบที่เท่าไหร่แล้ว ตายแล้วตายแล้ว นะเพื่อน ใจเย็นๆนะ <laughs> นั่นไง สวย โอ้โห เสียงปืนนี่ดังลั่นหูเลย ว้าว เรามีคนแบกแล้ว เรามีหลวงพ่อโตแบกแล้ว <laughs>
ฉันต้องการกระสุน
กระสุนไม่มี นั่นไงนั่นน่ะ วิ่งเลยครับ <laughs> เฮ้ยกล่องศพกล่องศพอาจจะมีกระสุนให้ เยี่ยมมาก เยอะเลย วิ่งเลยครับ นั่นน่ะ โอ้โห ตั้งไอ้วอลรอเลย อ๋อ มันสู้กันอยู่ ไหนอะ อุ้ย ใช่ไหมนั่นน่ะ ใช่จริงๆเลย อุ้ย โดน1เม็ด โดน1เม็ด กลัวหลังเข้ามากเลย มันลงไปแล้ว มันลงไปแล้ว อุ้ย อ้าว ทำไมมันรู้วิ่งมาวะ อ๋อ มันมีคนตรงนี้ เรียบร้อย ของตัวนี้อีกแล้ว
โอเคครับก็คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมมันก็จะมีบางฉากบางช็อตที่แบบว่าเสียงมันหายไปแล้วก็เสียงมันก็กลับมานะครับบางช็อตผมก็พากเอานะครับผมก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมแล้วก็น้องๆด้วยนะครับที่ไม่ได้ยินเสียงน้องๆนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้น่าจะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์อีกไม่ใช่อย่าลืมฝากดิบ๊ายบายครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ